เขาก็คน เราก็คน ย่นย่อหรือ เขามีมือ เรามีหัตถ์ใช่ขัดสน เขาทำได้ เราก็ทำได้ ใช่อับจน เกิดเป็นคน ไม่คิดสู้ ดูใช่คน ธรรมะสวัสดีพี่น้องกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เช้าอรุณสวัสดิ์วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเดิมนะครับ สุรพัฒน์มีดหมอที่ช่องเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับ ก็ ต้องย้ำกับพี่น้องเสมอทุกครั้งนะครับ ด้วย เจตนารมณ์เจตนาหลักนะครับ ที่มีพันธสัญญาต่อตัวเองนะครับ ก็ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ บารมีธรรมของครูบาอาจารย์ เพื่อ สืบทอดเป็นมรดกที่ล้ำค่าต่อไปตราบนานแสนนานนะครับ เอาละนะครับ เช้าวันนี้ก็ ถือว่า ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องทุกครั้ง เช่นเดิมทุกๆวันนะครับ ก็ เหมือนที่ผมบอกนะครับ เมื่อได้มาพูดได้มาคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็ ถือว่าทำให้เรามีความสุข นะครับ เพราะว่าเรา คิดดี ทำดีนะครับ รักษากายวาจาใจไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่น นะครับ ผมก็จึงย้ำกับ พี่น้องเสมอนะครับ หลักธรรมในการปฏิบัติ ตนเองนะครับ เพราะนั้น การชนะใจตนเองนะครับ เป็นการชนะทั้งปวง แล้วก็การรักษากายวาจาใจของเราไม่ให้ไปเบียดเบียนคนอื่น นะครับ ก็จะทำให้เรามีความสุขนะครับ เอาละนะครับ เดี๋ยวมาชม วันนี้ผมได้มีโอกาสนำ มีดหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตาราม นะครับ ความยาวก็ เจ็ดนิ้วกว่าๆนะครับ เป็นด้ามงาฝักไม้ นะครับ ถือว่าเป็นเล่มที่มีความสวยงามอีกมากๆ อีกเล่มหนึ่งนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้ว เล่มนี้จะมีคู่กัน นะครับ ลักษณะจะขายกันมากๆเลยนะครับ ก็ได้มีแฟนคลับ ผู้ใจบุญนะครับ มาบูชาไปอีกเล่มหนึ่ง แต่วันนี้ก็ น่า จะมารับไปอีกเช่นกันนะครับ แฟนคลับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็จึงขออนุญาตนำมา รีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะนิมนต์ท่านไป นะครับ ก็น่าจะประมาณช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยดีกว่านะครับ เนี่ย สวยงามมากๆนะครับ มีดหลวงพ่อกวยเล่มนี้ ถ้าจะกล่าวถึงหลวงพ่อกวยนะครับก็ถือว่าเป็น พระอมตะเถราจารย์ ศิษย์เอก หลวงพ่อเดิมอีกท่านหนึ่งนะครับที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับแล้วก็ศรัทธาจาก สาธุชนนะครับให้การยอมยอมรับนะครับ โดยเฉพาะวัดโฆสิตารามนะครับ ถ้าวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ถือว่าค่ำค่าไปด้วยผู้คนอย่างมากมายนะครับ นั้นวันนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับเนี่ย ที่ได้มีโอกาสนำ เทพสตราในตำนานของท่านมาให้ดู มาให้ชมกันนะครับเนี่ย พี่น้องก็ลองพิจารณาดูนะครับถือว่าสวยงามมากๆเลย นะครับฝักไม้ก็ เป็นไม้ชิงชันนะครับเป็นไม้เนื้อไม้ที่มีความสวยงามละเอียดมากๆนะครับ รัดด้วยแหมโบราณ นะครับ นี่ชัดเจนมากๆนะครับเมื่อเราสัมผัส พิจารณามองดูแล้วก็ ถือว่ามีความคลาสสิก ศิลปะของช่างนะครับปราณีตมากๆเลย นะครับนี่ สวยงามนะครับ ด้ามก็ เป็นด้ามงานะครับก็จะมีร่องรอย อของการลั่นร้าวนะครับ ถือว่าเป็นงาที่ผ่านกาลเวลามา อย่างยาวนานนะครับ นะครับนี่ก็เป็นภายนอกนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูส่วนของใบมีดเลยดีกว่านะครับเนี่ย แค่แย้มออกมาก็จะเห็นชัดเจนแล้ว นะครับมนต์เสน่ห์ ถือว่า มีความคลาสสิกมากๆนะครับ ด้านนี้ ตรงกันมีดนะครับก็เป็น พระปิดตานะครับ เอกลักษณ์ของหลวงพ่อลุ่ง เอกลักษณ์ของ หลวงพ่อกวยนะครับก็ประมาณนี้โทษทีนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆนะครับ นะครับเล่มนี้เป็นหน้าเกี้ยวด้วย นะครับ เอกลักษณ์หน้าของ หลวงพ่อกวยนะครับ ถือว่าสวยงาม นะครับ สุดยอดมากนะครับ นะครับแล้วก็ การตอบพระคาถาก็ถือว่า ชัดเจนมากๆเลยนะครับ สวยงามนะครับเป็นใบเลดด้วยนะครับ นะ นะครับนี่แหละถือว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับ แฟนคลับท่านใดที่มีโอกาส ได้เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ก็แน่นอนนะครับ จะต้องชอบอย่างแน่นอน <laughs> นะครับนี่ การเข้ามีดนะครับกันมีดแน่นไม่มีร่องรอยของการสั่นคลอนเลยนะครับ นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของ หลวงพ่อกวยมากๆนะครับ นะครับด้านนี้เป็นยันนะซ่อนหัวนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลท้ายสุดสุดท้ายเราก็ ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับ ต้อง ศึกษาเรียนรู้นะครับ ชอบก็ ต้องพิจารณาดูนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลนะครับก็ถือว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่สามารถที่จะบังคับใครได้นะครับ เพราะนั้นก็จงใช้พิจารณญาณ ในการเข้ามาดูหรือว่าเข้ามาชม นะครับ สำหรับผมแล้วก็เหมือนที่เรียนกับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาส ไปเสาะแสวงหามานะครับ เครื่องรางในตำนานแต่ละของครูบาอาจารย์นะครับมาให้พี่น้องได้ดูได้ชม ได้พิจารณา ประกอบในการตัดสินใจ ในการเช่าหรือว่าบูชา นะครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับเมื่อเรามีความรักมีความศรัทธา ปาฏิหาริย์ก็ย่อมเกิดแน่นอนนะครับ เมื่อไร้ศรัทธาก็ไร้ปาฏิหาริย์ นะครับนี่ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับนาค หลวงพ่อกวยนะครับ ถือว่าการ ตอก แฮนด์เมดที่มีความปราณีตมากๆนะครับ นะครับพระคาถาต่างๆชัดเจนนะครับ นะครับนี่แหละเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับก็ถือว่าเป็นพระอมตะเถราจารย์ เทพเจ้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอีกท่านหนึ่ง นะครับที่จังหวัดชัยนาทโด่งดังมากๆนะครับ แฟนคลับ ที่ ปรารถนาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยนะครับวันนี้ก็ ขอโอกาสนำให้พี่น้องได้ดูได้ชมกัน นะครับเพราะว่าเล่มนี้ บ่ายๆก็ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ กัลยาณมิตรก็น่าจะมานิมนต์ไป ก็ต้องดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า มีมาให้ดูหลายๆเล่มของครูบาอาจารย์นะครับก็อาจจะยังไม่ตัดสินใจแน่นอนนะครับ เพราะนั้นก็วันนี้จึงได้มีโอกาสนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ เก่าในเก่านอกนะครับ นี่แหละเป็นถือว่าเป็น เครื่องราง ของพระอมตะเถราจารย์ที่โด่งดังเหนือกาลเวลามาอย่างยาวนานอีกท่านหนึ่ง นะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นการรีวิวแบบสั้นๆนะครับประมาณสิบกว่านาทีไม่เกินนี้ นะครับเพราะว่าคลิปแต่ละคลิป ผมก็พยายาม ปรับกระชับเวลาให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเข้าใจพี่น้องดีนะครับก็ต้อง ไปทำการทำงานนะครับบางทีบางท่านก็อาจจะมีเวลาหรือว่า ไม่มีเวลา นะครับเพราะนั้นทุกอย่างก็ต้อง ปรับเปลี่ยนไป ตามยุค ตามสมัยนะครับ เอาละนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสมควรแก่เวลานะครับ ก็ต้องขอยุติการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมสุรพัฒน์นะครับก็ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ